สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าเปลี่ยนจิตเปิดพลังชีวิตของคุณ เขียนโดย ลุยส์ เฮย์ เป็นนักเขียนและนักพูดที่มีชื่อเสียง ซึ่งได้ช่วยเหลือผู้คนหลายล้านคนทั่วโลก ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นคู่มือที่มีประสิทธิภาพในการค้นหาความแข็งแกร่งภายในของคุณ และใช้มันเพื่อบรรลุเป้าหมาย ลุยส์ เฮย์แบ่งปันการเดินทางส่วนตัวของเธอในการค้นพบตัวเอง และมอบเครื่องมือและเทคนิคที่ใช้งานได้จริง แก่ผู้อ่านเพื่อเอาชนะความกลัว ความสงสัยในตัวเอง และอารมณ์ด้านลบอื่นๆที่อาจฉุดรั้งเราไม่ให้ใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด ดังนั้นเรามาเจาะลึกและสำรวจข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญบางส่วนจากหนังสือเล่มนี้กันค่ะ หนึ่งในประเด็นสำคัญของเล่มนี้นะคะ คือพลังแห่งความคิดของเรา ลุยส์ เฮย์เน้นย้ำว่าความคิดของเราสร้างความเป็นจริง และเรามีอำนาจที่จะเลือกความคิดของเรา เขาแนะนำว่าการตระหนักถึงความคิดของเราและเลือกความคิดเชิงบวกและเสริมพลัง เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ ซึ่งอาจรวมถึงการคิดเชิงบวก การคิดภาพบวกๆในหัวและเทคนิคอื่นๆ เพื่อตั้งโปรแกรมความคิดของเราใหม่เพื่อความสำเร็จ เขานะคะยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักตัวเองและการยอมรับตัวเอง แนะนำว่าเราทุกคนเนี่ยสมควรได้รับความรักและการรักตัวเอง เราสามารถดึงดูดความรักและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้นค่ะ แนวคิดสำคัญอีกประการในหนังสือเล่มนี้นะคะ คือแนวคิดเรื่องการให้อภัย ลุยส์ เฮย์แนะนำว่าการยึดมั่นในความโกรธ ความไม่พอใจ และอารมณ์ด้านลบอื่นๆ สามารถรั้งเราไว้ไม่ให้ใช้ชีวิตที่ดีที่สุดได้ เขาแนะนำว่าการให้อภัยเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการเยียวยาและปลดปล่อยอารมณ์ด้านลบเหล่านี้ การให้อภัยผู้อื่นและตัวเราเอง เราสามารถปล่อยวางอดีตและก้าวไปข้างหน้าด้วยความรักและมองโลกในแง่ดีค่ะ ลุยส์ เฮย์ยังสำรวจแนวคิดของความกลัว และวิธีที่ความกลัวสามารถฉุดรั้งเราจากการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของเรา เขายังแนะนำว่าการยอมรับความกลัวของเราและเผชิญหน้ากับมันโดยตรง เราเนี่ยจะสามารถเอาชนะมันและมีชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ หนึ่งในประเด็นที่ทรงพลังที่สุดจากหนังสือเล่มนี้นะคะ คือแนวคิดที่ว่าเราทุกคนสามารถสร้างชีวิตที่เราต้องการได้ เขาเน้นย้ำว่าเราทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีของประทานและพรสวรรค์ของเราเองเพื่อแบ่งปันกับโลก การใช้ประโยชน์จากพลังภายในของเราและใช้มันเพื่อไล่ตามความปรารถนาและเป้าหมายของเรา จะทำให้เราสร้างชีวิตที่เติมเต็มและมีความหมายได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นแนวทางที่ทรงพลังในการค้นหาความแข็งแกร่งภายในของคุณ และใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยเครื่องมือและเทคนิคที่ใช้ได้จริง ลุยส์เฮย์แสดงให้เราเห็นถึงวิธีการเอาชนะความกลัว ความสงสัยในตัวเอง และอารมณ์ด้านลบ และใช้ประโยชน์จากพลังภายในของเราเพื่อความสำเร็จและความสุข ถ้าหากคุณนะคะกำลังมองหาแรงบันดาลใจและคำแนะนำในการเดินทางส่วนตัวเพื่อค้นพบตัวเอง มินก็ขอแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์และพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย